เรื่องนี้ไปดูการมาตลาดที่ประหลาดสุดๆ
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจตรีสุทธิศักดิ์บุญเทียนทองข้าราชการบำนาญสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ไปเดินเที่ยว
พ่อแม่พาลูกมาตลาดซื้อไอ้ตุ๊กตาล้มลุกมาตัวหนึ่งครับก็เอามาเก็บที่รถแล้วแม่เนี่ยกำลังจะไปซื้อของต่อก็ไม่น่าจะมีอะไร
เดี๋ยวลูกนั่งรอแม่ตรงนี้นะ เดี๋ยวแม่ไปซื้อของเพิ่มก่อนนะลูกนะ พ่อเดี๋ยวชกให้ลูกดูหน่อยนะว่าตัวนี้มันชกยังไง
นี่ ดูพ่อนะลูกนี่
สอนสอนสอน เฮ้ย เฮ้ยหลบเฮ้ย นี่โชว์อันนั้นเก่งเก่งนะเล่นกับลูกเก่งนานถึงกับหงายโชว์ด้วยนี่ ลูกชอบลูกชอบ ชอบชอบเฮ้ยเล่นเหมือนจนลูกชมเลยดูดินั่น เอาเฮ้ยคนมาคนมาเอาเฮ้ยว้ายกระจายเลย เฮ้ยเล่นเก่งไปหน่อยหงายเงิบไปให้เขาสะดุดซักกระจายเลย
ไหนวะ โอ๊ยแว่นแตก
ว้ายลูกแว่นแตกไม่ได้เหมือนแตกจริงเจ็บจริงเลยนี่หนู
แกทำฉันขนาดนี้ข้าวของฉันพังเสียหายหมดเลยเฮ้ยแกตาย
เอาตีแล้วครับใจเย็นๆเจ๊ มันเป็นอุบัติเหตุ
เอาอีก
ยังจะเอาอีกพ่อแกแย่แล้วไปตามแม่มาด้วยเดี๋ยวนี้บอกเลยไม่ใช่เหมือนมีเรื่องจริงๆแม่มาช่วยพ่อด้วยร้องแบบนี้เลยเดี๋ยวนี้เลยยายหนู
พอต่อยเสร็จเวลาเขาหลบก็ทำเป็นตลกลงไปนอนปีผู้หญิงมันบังก็มองกันไม่เห็นเดินมาพอดีก็ไปสะดุดแล้วก็หกล้มลงไปของกระจายแว่นเขาก็แตกของก็เสียหายหมดเลย
คุณพ่อทนหน่อยนะเพื่อความสุขของลูก
ขอขอบคุณร้อยตำรวจตรีสุทธิศักดิ์มนเทียนทองข้าราชการบำนาญสำนักงานตำรวจแห่งชาติเจ้าของเรื่องเล่นใหญ่จนเป็นเรื่อง
เรื่องนี้ไปดูเรื่องของเพื่อนกับเพื่อนกับความเป็นเพื่อนที่ให้ร้อยเต็ม
สวัสดีครับ ชื่อเตชิตเปี่ยมอานิจจากกรุงเทพมหานครครับไปกินกับพวกเพื่อนๆน้องๆครับ แล้วก็มีน้องอยู่คนหนึ่งเขาเมาเดินไม่ค่อยตรง
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงวัยรุ่นกลุ่มนี้เพิ่งกลับมาจากสังสรรค์ครับคนเสื้อขาวเนี่ยออกจะมึนๆนิดหน่อยเพื่อนเสื้อแดงก็เลยอาสาอีเธอจะช่วยประคองให้นะขอบใจจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระโปรงกระโปรงกระโปรงมันประคองท่าไหนเนี่ยเหนี่ยวกระโปรงเพื่อนไปด้วยดูสิแกบอกว่าจะประคองแต่มือเนี่ยเกี่ยวกระโปรงเลิกขึ้นไปเลยครับปล่อยเพื่อนโชว์บั้นท้ายไปทั้งถนนเลยให้เพื่อนที่ถ่ายก็หัวเราะสนุกสนาน ส่วนคุณน้องก็เดินอย่างภาคภูมิใจไม่รู้ตัวเลยว่าโชว์บั้นท้ายตัวเองตลอดทาง วงนะแกฉันน่ะประคองแกถึงที่สุดเลยข้างหลังนะอย่าขำมากสิยะ คือฉันรู้สึกเย็นๆข้างหลังยังไงก็ไม่รู้อะ ดึกแล้วอากาศมันก็อย่างนี้แหละแกเย็นๆอย่างนี้แหละ
โชว์อยากโชว์ นั่นสิทำไมถึงอยากโชว์ อุตส่าห์โปใสล้นทนโท เธออยากจะโชว์
บอกน้องคนนั้นเลยก็กลายเป็นว่าน้องคนนั้นเขาก็เดินเปิดโชว์กางเกงในตลอดทางเลยครับ
น้องสาวเพื่อนดีๆอย่างนี้เก็บไว้เลยนะ เก็บไว้อย่าให้ไปทำกับคนอื่น
ขอขอบคุณคุณเตชิตเปี่ยมธนพนิษฐ์กรุงเทพมหานครเรื่องกระโปรงเปิดไม่รู้ตัว
เรื่องนี้ไปดูการขับรถบนถนนใจต้องถึงสติต้องได้
สวัสดีครับ ผมอมรดาวเรือง จังหวัดลำพูน รถบรรทุกเสาไฟฟ้าได้บรรทุกเสาไฟมา
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง รถบรรทุกคันนี้ครับกำลังแบกเสาไฟมา2ต้นเลยครับโอ้ยไม่ค่อยดีเอาทำไมอะพี่ เสาต้นขวามันจะไหลดิแต่ไม่ต้องห่วงพี่จัดการได้จัดการยังไงครับจอดแล้วขยับเหรอครับจะจอดทำไมเสียเวลาเดี๋ยวพี่จะเบรกให้เสามันพุ่งไปข้างหน้านะพอเบรกนะรถมันอยู่เฉยไงเสามีแรงเฉื่อยมันก็จะพุ่งไปข้างหน้าเองเอาพี่จัดการเลยเอา
โอ้ยออกทางใส่คนเอ้ยมุนอุ้ยปุยเลยบัดโอ้ยเสียหัวปิดเลยหาขัวคนเลย โอ้ยเนาะ
อะไรวายป่วงแล้วพี่โอ้โหพี่เอาอะไรกินดูสิเนี่ยเสาเสียบเข้าไปในรถเก๋งคันสีขาวอย่างกับดาบซามูไรเสียบท้องเลยงามไส้จริงๆไปทำซันรูฟให้เขาทั้งที่เขาไม่ต้องการสงสารรถเก๋งคันนี้จริงๆขับมาอยู่ดีๆได้ของขวัญดุนเริ่มเสียบเข้ากลางหลังคาเลยโอ้โหดูสิมันเฉียดหัวคนขับไปนิดเดียว โอ้ยเนี่ย คนขับรถสีขาวคันนี้นะชีวิตเฉียดตายไปนิดเดียวจริงๆครับโอ้เสียวจริงๆ
เสียว มันเฉียดนิดเดียวมันเฉียวเฉียวไกลๆเสียวไส้จริงๆ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ระหว่างทางเสาไฟฟ้าเกิดเคลื่อนถลายลงมาเกือบจะถึงพื้น รถบรรทุกก็เลยเบรกเพื่อที่จะให้เสาไฟนั้นเคลื่อนกลับมาอยู่ที่เดิม แต่ทำให้รถเก๋งที่ขับตามหลังมาพุ่งชนกับเสาไฟฟ้าที่บรรทุกมาครับทำให้รถเก๋งได้รับความเสียหาย อุบัติเหตุในครั้งนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บครับ
มีคนฝากถามน้องรถเก๋งสีขาวว่าห้อยพระอะไรจ๊ะ
ขอขอบคุณคุณอมรดาวเรืองจังหวัดลำพูนเรื่องเบรกจนเสาไฟฟ้าเสียบเก่ง
พักอีกครั้งเดี๋ยวกลับมานั่งดูต่อครับ
รายการคดีเด็ดขอเชิญร่วมส่งโหวตคดีเด็ดโดนใจประจำสัปดาห์ โดยส่งไปรษณียบัตรร่วมโหวตเรื่องเด็ดที่โดนใจท่านมากที่สุด พร้อมเหตุผลมาที่ตู้ปน2ปนสบึงทองหลางกรุงเทพ 10242 หรือทาง Facebook ติดตามกติกาการโหวตได้ที่ Facebook รายการคดีเด็ด พร้อมลุ้นรับของที่ระลึกในช่วงท้ายรายการ
Dynamic Ultra Plus.